สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สกับระบบหายใจนะครับหรือก็คือ respiratory system ก็อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูของพวกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำๆกันก่อนนะครับ มาเริ่มดูจากของโปรติส ก็โปรติสก็หรือโปรติสฟองน้ำไนนาเลียหรือว่าพวก Platyhelminthes ก็คือหนอนตัวแบนนะครับ พวกนี้จะมีผนังของมันหรือว่าอย่างพวกเยื่อหุ้มเซลล์ในกรณีของโปรติสกับฟองน้ำนะครับ ก็คือมันบาง มันก็เลยสามารถออกซิเจนสามารถแพร่เข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้โครงสร้างพิเศษในการช่วยหายใจ หรืออย่างหนอนตัวแบนนะครับเคสเนี้ยตัวนี้จะมีลำตัวที่แบนด้วย แก๊สก็จะสามารถแพร่เข้าไปได้อย่างชิลๆสบายๆ <coughs> มาต่อมาของไส้เดือนดินก็คือพวกหนอนมีข้อป้อง ตัวนี้ ก็ผิวหนังใช้ผิวหนังเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีระบบเลือดเข้ามาช่วย ก็คือจะมีเส้นเลือดในการมาหมุนเวียนเลือด แล้วก็มีในเลือดของมันจะมีสีแดง คือมีโลหะวัตถุที่เรียกว่าฮีโมโกลบินในการขนส่งออกซิเจน ก็คือตัวนี้จะคล้ายๆคนนิดนึงจะมีหัวใจเทียมก็คือ pseudo heart มาดูตัวต่อไปคือพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำพวก crustacean ปลา หรือพวกมอลลัสที่เป็นอยู่ในน้ำพวกหมึก รวมถึงลูกอ๊อดในระยะของกบ ซึ่งเป็นช่วงชีวิตหนึ่ง พวกนี้อยู่ในน้ำก็จะใช้อวัยวะที่เรียกว่าเหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ตัวต่อไปก็คือแมลง แมลงก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าท่อลม โดยที่ท่อลมของแมลงเนี่ยก็จะแตกแขนงไปถึงเซลล์ทุกๆเซลล์ของแมลง เฮ้ยหยุดก่อนได้ปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไหม <coughs> ก็คือแมลงเนี่ยนะครับ ขอโทษ <coughs> ก็จะมีท่อลมที่สามารถแทรกเข้าไปได้ถึงทุกเซลล์ ทำให้เลือดของแมลงนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รงควัตถุใดๆในการลำเลียงแก๊ส กล่าวคือก็คือเลือดของมันใช้แค่ ในการลำเลียงอาหารไปยังเซลล์ต่างๆ เพราะว่ามันจะมีท่อลมที่คอยแทรกเข้าไปถึงทุกเซลล์ในการแพร่เข้าไป มาดู ในส่วนของ สัตว์ตัวอื่นๆกันมั่ง เช่นที่มีโครงสร้างพิเศษ ของอย่างเช่นแมงดานะครับ แมงดาก็จะมีลักษณะของที่เรียกว่าแผงเหงือก คือลักษณะจะคล้ายๆเหงือกแต่มันจะซ้อนๆกัน เราจะเรียกว่าแผงเหงือก ในขณะเดียวกับแมง อย่างเช่นพวกแมงมุมแมงป่องนะครับ ก็ลักษณะจะเรียกว่าแผงปอด หรือว่าภาษาอังกฤษว่า book lung เพราะว่าลักษณะคล้ายๆหนังสือฝรั่งเรียก book lung มาดูในส่วนของสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังชั้นสูง อย่างเช่นพวก ก็คือพวกที่อยู่บนบกทั้งหลายมีกระดูกสันหลัง พวกกบในระยะตัวเต็มวัย เล็บไทนก หรือพวกสัตว์เลี้ยงด้วยน้ำนมต่างๆ mammal อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้จะมีโครงสร้างที่เรียกว่าปอดนะครับในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ก็คือในปอดนี้จะมี สิ่งที่เรียกว่าถุงลมปอดจำนวนมากนะครับ ซึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนแก๊ส เรามาดูคุณสมบัติของอวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สกันบ้างนะครับ <coughs> คุณสมบัติที่ใช้ในการโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ จะต้องมีคุณสมบัติ 3 ประการหลักๆ ในของทุกสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็คือพื้นที่ผิวมากๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันสามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้ปริมาณมากๆ และเพียงพอต่อการใช้งาน อันดับที่ 2 คือต้องชื้น เพราะว่าแก๊สมันไม่สามารถที่จะ ไปกระโดดไปจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ คือมันต้องใช้การละลายในน้ำ ความชื้นจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการแลกเปลี่ยนแก๊ส สุดท้ายคือความบาง ถ้าสมมติว่ามันผิวที่เราต้องการจะแลกเปลี่ยนแก๊สมันไม่บาง แน่นอนมันก็คือมันแลกไม่ได้แน่ๆ อย่างเช่น การที่เราจะเอา เยื่อของ สมมติในกรณีของเยื่อไข่กับ คอนกรีตนะครับเอาแค่น้ำก่อนอย่าว่าแต่แก๊สเลย ในกรณีของคอนกรีตนี่น้ำก็แทบจะไปไม่ได้ แต่ในกรณีของเยื่อไข่ มันก็เป็นเยื่อเลือกผ่าชนิดหนึ่งก็คือ semi permeable membrane ชนิดหนึ่ง ถ้าทิ้งไว้นานๆ ก็สามารถเกิดการออสโมซิสได้ <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไม่ผิดพักเอาพัก มาดูในกรณีของทางเดินหายใจคนกันมั่ง ทางเดินหายใจคนก็จะเริ่มจากโพรงจมูกนะครับหรือ nasal cavity ก็คือตัวนี้ก็จะอยู่ในรูจมูกของเราเข้าไปนะครับ ข้างในจะมีลักษณะเป็นโพรง แล้วก็จะมีพวก cilia มีอะไรพวกนี้นะครับ คอยดัก มีเมือก มี cilia คอยดักจับสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่จะเข้ามา โดยจะมี cilia มันจะมีการดันขึ้นมา เหมือนกับคล้ายๆบันไดเลื่อนในการ ไล่พวกฝุ่นละอองของเสียออกมา นอกจากนี้นะครับ ในโพรงจมูกก็จะมี receptor ที่ใช้ในการรับกลิ่นด้วยนะครับ ต่อมาเมื่ออากาศเข้าไปข้างในแล้ว ก็จะผ่านส่วนที่เรียกว่าคอหอยหรือ pharynx แล้วก็ลงไปที่เรียกว่า trachea หรือว่าหลอดลม หลอดลมนี้จะมีโครงสร้างพิเศษนิดนึงนะครับ คือมันจะมีกระดูกอ่อนที่เป็นรูปตัว C เพราะอะไร เพราะว่า ปกติแล้วหลอดอาหารจะอยู่ข้างบนหลอดลม เวลาหลอดอาหารเกิด peristalsis มันก็จะเคลื่อนที่เข้ามา แบบว่ามัน เบียดเข้ามาข้างในหลอดลมได้ซึ่งตอนที่เรากลืนอาหารคงไม่มีใครหายใจระหว่างกลืนได้แน่ๆ เพราะว่าจะมีกลไกของกล่องเสียงในการปิดเอาไว้ จริงๆแล้ว นอกจากกระดูกรูปตัว C นี้จะมีประโยชน์ในแง่ของการช่วยให้เกิด peristalsis ได้ดีขึ้น แล้วก็จะมีประโยชน์ในแง่ของการป้องกันอันตรายแก่หลอดลมด้วย ต่อมาเมื่อลงไปถึงหลอดลมแล้ว ก็จะเป็นในส่วนที่เรียกว่า bronchus หรือว่าขั้วปอด ถ้ามีมากกว่า 1 อันก็คือ 2 อันก็เรียก bronchi นะครับ เหมือนกับ villus villi อย่างนั้นเป็นเอกพจน์พหูพจน์ จากขั้วปอดก็จะแตกแขนงเข้าไปเรื่อยๆ ก็คือ bronchiole ก็คือแขนงขั้วปอด ซึ่งในระยะนี้นะครับ จะมีกระดูกอ่อนรูปตัว C ตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่ trachea bronchus bronchiole เล็กๆ ก็จะมีกระดูกเล็กๆ ตามเข้าไปตลอดจนถึงในสุดที่จะเลิกมีก็คือ alveolus หรือถุงลมปอด บริเวณ alveolus นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆองุ่นนะครับ แบบนี้ ประโยชน์ของมันนะครับ ที่มันต้องมีลักษณะอย่างนี้ เพื่อมันช่วยในการเพิ่มพื้นที่ผิว ทำให้มันเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สได้มากขึ้น แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานของเรานะครับ มาดูในส่วนของกลไกการหายใจเข้าออก กลไกการหายใจเข้าออกนะครับ ในกรณีของมนุษย์ ซึ่งเป็นการหายใจแบบที่เราต้องใช้พลังงานและไม่ใช้พลังงานไปควบคู่กัน เดี๋ยวจะอธิบายในภายหลังนะครับ ก็ในส่วนของการกลไกการหายใจเข้าการหายใจออกจะมีลักษณะการตรงข้ามกัน อันดับแรกที่จะพิจารณาก็คือกล้ามเนื้อซี่โครง ซึ่งจะมี 2 ชั้นคือแถบในกับแถบนอกทำงานกันแบบ antagonism คือสลับกันในหดนอกก็จะคลาย ถ้าในคลายนอกก็จะหด เราอาจจะจำแค่หายใจเข้าหรือออกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างในกรณีจะอธิบายของการหายใจเข้ากล้ามเนื้อซี่โครงแถบนอกก็จะหดตัวก็คือยกมันขึ้นไป ส่วนกล้ามเนื้อซี่โครงแถบในก็จะคลายเปิดมันลงมา ก็ลอง image ภาพดูว่าอันนี้ยกลงอันนี้ลดตัวลงไป ปริมาตรในช่องปอดก็จะเพิ่มขึ้น <coughs> เมื่อปริมาตร เขียนผิด เมื่อปริมาตรเพิ่มขึ้นนะครับ แน่นอนว่าความดันก็จะลดลงตามหลักของ PV เท่า nRT เมื่อความดันในปอดลดลงแล้วเกิดอะไรขึ้น อากาศก็จะ แพร่เข้ามาในปอดเรา แต่ว่ากลไกมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ มันจะมีในส่วนของกระดูกซี่โครงซึ่งจะต้องยกตัวขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาตรของปอดเช่นกัน และกระบังลมนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของมนุษย์เรานะครับทำหน้าที่ก็จะลดตัวลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ในช่องอกเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีของการหายใจออกก็จะตรงข้ามกันก็คือกล้ามเนื้อซี่โครงแถบนอกก็จะคลายตัวลงมา กล้ามเนื้อซี่โครงแถบในก็จะหดตัวเข้ามา ถ้าดูจากลักษณะแล้ว มันก็จะเห็นได้ว่า พื้นที่มันก็จะน้อยลงมา ปริมาตรน้อยลงมา กระดูกซี่โครงก็จะลดต่ำลงมาจากเดิมที่กระดูกซี่โครงขึ้นไปสูงๆ เหมือนกับเวลาเราหายใจออกลองจับกระดูกซี่โครงดู ลองจับกระดูกซี่โครงดูนะครับ ก็คือ จะเห็นได้ว่า หายใจเข้านะครับ กระดูกซี่โครงก็จะยกขึ้น เวลาหายใจออก กระดูกซี่โครงก็จะลดตัวลงมานะครับ ต่อในส่วนของกระบังลมจากเมื่อกี้นี้มันลดตัวต่ำลงไป เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ ปริมาตรในช่องอก มันก็จะคลายตัวคือกลับไปแบบเดิมกลับไปแบบเดิม เมื่อเราพิจารณาความแตกต่างกันแล้ว จะเห็นได้ว่า มันจะขึ้นไป ก็คือปริมาตรก็จะลดลง ความดันก็จะเพิ่มขึ้น ก็เลยดันอากาศภายในปอดออกไป